ตอนแรกตั้งอยู่ 499
อาจจะได้สร้าง499
ผมลดไปเลยนะ หน้าโปรนะฮะเหลือ
เฮ้ย
469 ราคาโปรโมชั่นเดือนนี้นะเอาต้องบอกก่อนผ่อนเดือนละ 7,900 ป้ายแดงเกือบ 900,000 คันนี้
เฮ้ย 7,900 อ่ะ
400,000 กว่าบาท ผ่อนเดือนเนี่ย ใครหารถครอบครัว
เฮ้ย
7 ที่นั่งนี่
รถ ครอบครัวผ่อน 7,000จะว่า
นะครับ ตอบโจทย์ปี 2020 นะคันนี้สีเดิมครับคันนี้สีเดิมทุกชิ้นเลยนะฮะอย่างที่บอกครับ
เฮ้ยสีเดิมทุกชิ้นเลยเหรอพี่
ใช่ครับอย่างที่บอกครับรถบ้านมือเดียวป้ายแดงประวัติเช็คศูนย์
โอ้ย พี่แล้วสีเดิมโรงงานมันดียังไงพี่
อ้าวก็อย่างที่บอกแลกเกอร์เดิมโรงงานมันดีกว่าแลกเกอร์ที่ทำใหม่อยู่แล้วครับ
อ่า
คุณภาพมันต่างกันครับ
ใช
อย่างที่ว่าอายุการใช้งาน
่ ตัวท็อปปะนี่พี่
ตัวท็อปสุดครับ
เฮ้ยตัวท็อปด้วย
แล้วเป็นตัว minor change แล้วด้วยนะครับเป็นตัวสุดท้ายเลย
ตัวไม้นะเช
ตัวสุดท้ายก่อนที่จะหยุดผลิตนะครับนะเป็นประตูไฟฟ้าซ้ายขวาและกล้อง
โอ้โห
360 องศา
นะฮะเต็นท์อยู่ไหนครับ
ศรีราชาชลบุรีครับพี่จ๋า
โอ้ทักหน้าโปรไฟล์เดี๋ยวส่งโลให้พี่
ใช่ครับนี่ฮะดูครับนะ
นี่ โอ้โหประตูไฟ
แล้วคนนั่งตรงกลางกับข้างหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะพี่นะพี่ดู
ไหนพี่
มีแอร์มีจอ
มีแอร์ มีจอ
หน้าจอหลังเลย
หน้าจอหลัง
ใช่ครับ
โอ้โห
อันนี้เป็นราคาโปรให้สำหรับเดือนนี้เท่านั้นนะ FC 7 ที่นั่งเบาะนี้สามารถพับได้นะครับ
ให้เดิน ไหนพี่
นี่จริงๆพับลงไปข้างล่างได้เลยนะฮะตรงนี้คือโล่งเลยนะครับนะ
อุ้ย ใช่ครับผม
FC เห็นไหมอย่างที่บอกนะฮะกว้างมากนะครับเพราะจริงๆสามารถคือพับลงได้2เบาะเลยนะครับนะ
ใช่ครับผม
อย่างที่บอกนะครับใครหารถครอบครัว7ที่นั่งนะครับนะอย่างที่บอก